เฮ้ยโอ้โหยโอ้โหยโอ้ยโอ้ย จะโดของ
จะระเบิดทิ้งเหรอ
จะโดของไง
ไม่ ห้ามโดมานี่
เอาโด เฮ้ยเอานี้ดีกว่าเว้ยจำปะ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
อะไร พี่ไม่รู้หรอกพี่ไม่รู้หรอก
ขึ้นมาเลย
ผมเอาอะไรไปพี่ไม่รู้หรอก เอ้า
เฮ้ย
ยังไงนะยื้อขวา
เข้าตี้ดิ
ไม่ได้ว่ะ
สีแดง
ทำไงวะมันขึ้นยังไงวะเนี่ย โอเค แดง
เข้าตี้
ปะ
ตามมา
วูมวูม
ตามมาให้ทัน
เฮียกดในตัดดิ
โอ้โหโคตร วิ่งโคตรช้าเลยเต่าวะเนี่ย
ไม่อยากกดในตัดดิ <laughs> พี่สร้างเองวะเนี่ยทาง
หืม
สร้างเองเหรอ <laughs> วางยังไงอะบินเอาเหรอ
อืม วางไปเรื่อย
เป็นคนดีจริงๆเลย พี่อยู่ไกลยังเลยอะ รอด้วย กินกล้วยอยู่บนรถราง
ๆช้าจัง โอ้เลยเลยเลยเฮ้ย
เดี๋ยวเบรกไม่อยู่
เลย
ไม่อยู่พันคนแล้ว
อันนี้
ฮะ
อันนี้จะเป็นอีเวนต์ end game
เอา
ไอ้พวกนี้กำลังจะ summon บอสอยู่นะ
อ๋อกระต่ายอะไรโอ้ยจะไป แล้วพี่ไปฆ่าเขาได้ไหม
พอฆ่าเสร็จ
อุ๊ยอ๋อ
บอสก็จะเกิด
โอ้
ลูนาติก
โหไอ้เนี่ยเหรอโอ้โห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  นี่พาผมมาทำอะไรนี่พี่พาผมมาทำอะไรนี่ ตายตายกูตายกูตาย กูตายกูตายกูตาย
บอกเลยว่าแฟนตาซีมาก
พากูมาทำอะไรเนี่ยพี่ <laughs> พากูมาทำอะไร โอ้ย
พี่หิวไว้อยู่เว้ยเหรอ
เฮ้ยเออว่ะอมตะนี่ว่ะ อมตะ
เอามาตายยังไงโดน
อมตะ
damage รัวๆก็ตายเมื่อกี้
อมตะ อมตะโอ้ย
นั่นไงหิวไม่ทัน
ตังผมโหแล้วมันเก็บอีกโอ้โห จิตใจทำด้วยอะไร
แฟนตาซีไหม
จะตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรีบมาช่วยพี่เร็ว
มันไม่เกิดอะดิ
อ๋อมันตายนานถ้าตายกับบอสจะตายนาน
8 ชั่วโมงอ่ะแป๊บนึงรอไปก่อนรอไปก่อน
เป็นชั่วโมงก็แย่แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วดูรถผมดิโอ้โหไก่กาละเล่มากไปช่วยทันไหมเนี่ยโตเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วละเมื่อกี้นี่ละเมื่อกี้นี่วุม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 ยื้อไว้พี่ยื้อไว้ยื้อไว้แข็งใจไว้พี่แข็งใจไว้ตายยังเนี่ยเงียบเงียบ
ใครบอสอะนะ
พี่เนี่ยเงียบเลยตายยังเนี่ย
ยัง ดูเลือดติตี้สิ
ไม่เห็นพี่มันอยู่ไกลเอานี่ไงเห็นละ
บอสจะตายแล้วนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาของก่อนเอาของก่อนเอาของก่อน
มัน ไม่มีของอะไร
เอ้า แล้วฆ่าทำไม
มัน drop แค่โต๊ะทำของเฉยๆอะ
นั่นแหละนั่นแหละเอา
ตายละ
ได้ achievement เฉย วุมวุมวุม
แล้วทีนี้ จะเกิดอีเวนต์สี่เสาขึ้นมา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยตกใจ
<laughs> สี่เสาไงอีเวนต์เสา
เฮ้ยตกใจอะไรก็ไม่รู้
เสาจะ summon บอส last boss
เฮ้ยเฮ้ยพี่เลย
เออ
มา
เราจะไปตีเสากัน
อ๋อเนี่ยที่ว่าเสาที่ว่ากันเนี่ยพี่หิวให้หน่อย
อืมใช่
เยี่ยม โอ้โหนี่มันดราก้อนบอลชัดๆ ไปไปไป <laughs> อะไรวะเนี่ย
เนี่ยอันนี้คือเสา
อ๋อ
ต้องตีมอนให้ครบแล้วเสา จะปลดล็อกให้เราตีเสาได้
ดูไว้นะครับดูไว้นะครับใครที่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะ ดูไว้นะครับดูไว้นะครับ <laughs> ดูไว้นะ
หัวแตกไปแล้ว
จะให้ดูเสา หมายถึงมอนพวกเนี้ยเหรอ
<laughs> อืมมอนพวกเนี้ยต้องตีให้ครบ200ตัว พี่ก็จะไม่รอดแล้วเนี่ย เอ้ยตาย
ข้างล่างนี่มีอะไร
ห้องทำยา
เฮ้ยทำไงอะ
บอกหรอก
ไม่บอกด้วย
เอ้ยไป
<laughs> ไปไหน ตีต่อเหรอ
ตีเสา
พี่บัฟให้หน่อยดีบัฟให้หน่อย
ตีเสา บัฟเนี่ยไงไม่มี
สามแถวอะ <laughs> แบนเนอร์
บัฟบัฟบัฟอะไรไรสาระ
เอาไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเลยเกินพี่ ผมเลย
เอ้า โดนอะไรตาย
เลยกินนมไหมพี่
ส่ง EMS มาเลย
บูดก่อนพอดี
เฮ้ยถึงเร็วเร็วจริงเลยนะเว้ย EMS อะ
เฮ้ยเอ้า
ตาย
อะไรเนี่ยไอ แสงฟ้า
มันยิงมันยิง
โอ้ ฮาปุ้นนะ
กูก็ตาย มันยิง
วางผมด้วย
เอ้า ไร
โอ้ อะไรเนี่ย ทำอะไรอ่ะ อ๋อต่อมังกรให้ยาวเหรอ
อืม
อ๋อแล้วใช้พิเศษครั้งเดียวมันจะสั้นๆสั้นๆใช่ไหม
ใช่
<laughs> ตลกว่ะกดอะไรขึ้นรถรางโดยไม่ต้องคลิกขวามีไหม
ไม่มี
ต้องคลิกเอาเหรอ มึงหยุดยิง
กีฬามา
หยุดยิง
ตาย
มันยิง216 2ทีก็ตายแล้วโอ้โห
หลบสิ
แหม ใครจะไปแบบ reaction 0.1 วิแบบพี่อะ
เดี๋ยวจะเสกมาเนี่ย
เสาได้เสาหนึ่งโอ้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 ยโอ้ยมือซี่ มือซี่มือซี่ ปวดด้วยความเมตตา
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอเคฮิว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 ไว้ฮิวไว้ฮิวไว้เก่งกว่าบอสเมื่อกี้อีกอะตายเถอะบ้าบอจริงๆเลยเจ๊โอ้ยอ๋อนี่ฮิวนี่มา
มันไม่ได้เก่งกว่าหรอกมันเยอะ
อ๋อ โอ้โห200โอ้ย กินแป๊บงอม ถึงว่าละน้องคนนั้นสู้ไม่ได้
อะไรนะ
น้องคนที่บอกว่า สู้เสาไม่ได้อะ
อ๋อน้องบอกสู้ไม่ไหวอ่ะ
มันเป็น มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่เป็นอย่างนี้แหละ
เขาว่ามันคืออะไรนะเสา
เป็นอย่างนี้แหละครับ
จะไปไหนละเลย
นี่ขนาดว่ามีพี่คอยฮิวให้เนี่ย ฮิวให้ไม่ทันเลย
พี่บินเอานี่มาโหย
มันก็ต้อง step อยู่วะ
นี่สเต็ปว่าสเต็ปว่า
อ่า
สเต็ปว่าสเต็ปว่า
ใครมันใครมันจะยืนก็โง่ให้มอนมันตีเหรอ
เอาเว้ย เฮ้ยนี่ผมก็สเต็ปนะเว้ยผมก็สเต็ปนะเว้ย
เจ็บเจ็บ
ดู
วิ่งไปหากระสุน
เงา
นั่น
โอ้ยมันกระสุนใครมันกระสุนใครวะเนี่ยงงหมดแล้วเส้นไอ้เส้นที่วิ่งมาหาผมอะผมนึกว่ากระสุนมันได้เป็นฮิวตกใจ วิ่งหนีฮิวเฉย
หา
วิ่งหนีฮิวเฉยเลย
พี่ก็โดนดอกละ200เหมือนกันไอ้บ้านั่นน่ะ
มัน ผมรู้แล้วเกมนี้มันเป็นมาจากอะไรมันมาจากเอเลี่ยนใช่ไหม
โอ้ไม่ทันตาย
อ้าวไม่ไปแล้วกู <laughs> ไม่ไปแล้วหยุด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  รอก่อนรอก่อนรอก่อนเบรกแทบไม่ทัน
<laughs> เนี่ยเสาเนี่ยเสาสตาร์ดัส
อืม
เสาที่กำลังตีเนี่ย
อืม
ไม่ให้หรอก
เอ้าทำไม
มันของเอ็นเกมบ้าละ
นั่นแหละโอ้โหผมสั่งมาช่วย
ช่วยเลยว่าช่วยตาย
เอา หลอกล่อไงแหม
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าตายรัว
หลอกล่อไงหลอกล่อจะได้มาตีผมไงพี่จะได้ไม่ เข้าใจหน่อยดิเข้าใจหน่อย
ๆใช่เหรอ แทนที่ฮิวแทนที่ฮิวมันจะเข้าพี่มันเข้าตัวมึงหมด
<laughs> โอ๊ยโอ๊ย มันเป็นเอเลี่ยนนะจ๊ะพี่มันไม่
<laughs> อ้าวอะไรวะ
ไอ้กลมๆนี่พวกพี่วะเนี่ยกลมๆเนี่ย
กลมๆมาของพี่
เอาแล้วอะไรมันยิงผมวะ
ไอ้ที่มันอ๋อไม่ใช่ไอ้กลมๆมันมีมอนเป็นกลมๆอยู่
กลมลอยๆอ่ะนะ
ถ้าเป็นกระสุนเออ
กลมลอยๆนะพวกมันอ๋อ
ใช่
โอ้ยนึกว่ากงจากคูริลิน
<laughs> คงจะคือเลย
เฮ้ยเล็ก กงกระลอกอะไรวะเนี่ย เอาขวางมาทางอีกมาแล้วพี่มาแล้วพี่
โอ้มันเยอะจังวะ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เฮ้ยเอ้ยเสาแตกแล้วเสาแตกแล้ว
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โลมันแตกแล้วตีเสาตีเสาตีเสา
บอกใครเนี่ย
โลเสาแตกแล้ว
ผมอยู่โคตรไกลเลย
บอกมึงนั่นแหละ
เอออยู่โคตรไกลเลย โอ้ยโอ้ยมาแล้วพี่ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้วพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นไหนไหมเสามัน
เห็นอะไร
โลพังละตีเสา
เลย
พังแล้ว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 เสาพังแล้ว
ยังเพิ่งดียังไม่ได้ของเลยโธ่
เนี่ย
ไปไม่ทันแล้วอ่ะ
นี่คือเสา นี่คือเสาหนึ่ง
อืม โอ้โธ่ ไม่แนวเลย
แล้วมาลองคิดดูว่าต้องตีทั้งหมดสี่เสาเพื่อ summon บอสใหญ่ออกมา
<laughs> บอสใหญ่นี่บอสจบเลยเหรอ
อืมบอสที่เก่งที่สุดของตอนเนี้ย
อืม
ของ patch 1.3เนี่ย
อืม ไหนของอะพี่
เก็บหมดแล้ว
อ้าวโยนมาดิ
โยนไปทัดก็ใช้ไม่ได้มันต้องมีที่ craft ของมันพิเศษซึ่งได้จากการฆ่าบอสตัวแรกอะไอตัวที่มัน
ลูกตานะ
ตัวที่อยู่ตรง dungeon บอสไอที่มันเรียกฟ้าผ่าเรียกน้ำแข็งเนี่ย
ไม่เห็นเจอเลย
ไม่เห็นเจออะไรบอสตัวแรกที่พี่พามาที่เจอของ World เนี่ย
อ๋อ
บอสที่บอกว่าเสามันเก่งกว่า
อ๋อ
นั่นแหละอันนี้เราจะไป Vortex Pillar กัน
อืม
Vortex Pillar นี่คือปืนกลที่พี่ใช้อยู่
<laughs> อ๋อตุ้ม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 มานะ เสียงโคตรดังเลย เอาเลยเหรอเดี๋ยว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 โอ้โห โอ้เดี๋ยวมันจะเลยไปไหนวะนะ ไม่ไปแล้ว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 พี่ยิงทียิงทีวู้วู้วู้ come on come on come on ยิวยิว ยิวยิวเออ โอ้พี่ก็โดนแรงเหมือนกันนะเนี่ย
แรง ที่ลืมบอกไงว่า แนะนำให้มี healer ในตี้
อืม
ไม่งั้นไม่ไหว
แม่โหดจริงอะไรจริงเปิดดิเปิดดิเฮ้ยพี่เอารถรางวางทั่ว map เลยปะเนี่ย ใช่ปะ
วางแต่ซ้ายยันขวาสุดอะ
ซ้ายขวาเลยทำไมโลกพี่
ไว้การเดินทางได้สะดวกสบาย
ทำไมต้นไม้พี่แฟนตาซีจังเลยสีลูกอมมาก
มีด้วยเหรอว่าสีร่วม
จริงๆเมื่อกี้หรือว่ามันเป็นไอ้นี่ hard mode เหรอ
อ๋อ น่าจะเป็น <coughs> Hollow เออเป็นของพื้นที่
อืม
hard mode
ดู
Hollow Hollow
ได้ไงบอกแล้วมันเป็นเอเลี่ยนเห็นผมบอกแล้ว
โอ้ยเอื้อตาย
เอา stop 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 หยุดเลย รอโอ้โหไกลซะด้วย
ก็รอตรงนั้นนั่นแหละ
น่าจะ craft เตียงแถวนี้ได้นี่รถรางกระโดดได้ด้วย ก้องก้องก้อง
พี่หาทัดจะอยู่แม่งวิ่งวิ่งเลย What the fuck
ฮะ เอา มันเบรกไม่อยู่ <laughs> มันเบรกยากมาก เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห ไอตัวบินธรรมดาผมตีแค่6เองอะ พี่มาเร็ว พี่มาเร็ว ผมยื้ออยู่พี่ผมยื้ออยู่เร็วๆมายังเนี่ย พี่เลือดมัน500แล้วผมตีทีละ6
เลื่อนมาเป็นพันน่ะบอกเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหได้แล้วโอ้โหตังค์ drop เยอะมาก
กด Corruptor
ได้เลยอ่ะได้เลยได้500แหละ ผมตีไป2ตัวโอ้ยมาอีกแล้วมันมา โอ้ย โอ้ย พี่มายังเนี่ยพี่มายังเนี่ย
กำลังไป
พี่ดู stream ผมดิ พี่ดู stream ผมดิ โดนยิงยิงยิงอยู่เนี่ย เอามันพี่จัดการมัน
นี่มัน Corruptor โง่ๆ
โง่ๆอะไรล่ะ
<coughs>
ยิงทีละ6เลยนะ โอ้ บ้าเขาแต่กินเลยเชียว อ๋อพี่ลงไปทำไม
อะไรนะ
พี่ลงไปทำไม เก็บอะไรเปล่า ของลับเหรอ
คิวก่อนปะเลย
ขอด้วยขอด้วยขอด้วยหิวด้วยหิวด้วย อ๋อพี่ต้องฆ่ามอนก่อนเหรอถึงจะหิวได้
ใช่
มันจะมีไอ้ลูกกลมๆออกมา อ๋อ อุ้ย ถึงแล้วเหรอถึงแล้วเหรอ
แล้วถึงแล้ว
โอ้ยโอ้ยยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า ยิงไม่เข้า เป้าลูกซองอัดหน้า ลูกซองอัดหน้า โอ้ย ตัวแตกเลย
น่าสงสารก่อนนะครับ
พี่อยู่นัดเดียวอ่ะโห ไอ้บ้าเอ้ย พี่พาผมมาทำอะไรเนี่ย
พามาเปิดโลก
อย่าตายพี่อย่าตายกำลังไปยื้อไว้ยื้อไว้
โอ้ยลูกซองยัดหน้า
ไม่ <laughs> เป็นไงล่ะ ปั๊ม เอ้า
เออ ตาย
โอ้ย
มันเยอะ
พี่ไม่สเต็ปล่ะ
ลอง กูเห็นอยู่คนเดียว2 วิหัวขาดแล้ว อยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยบ้าไอ้ตกใจมัน พี่ต้องสเต็ปเนี่ยดูผม ดู
สเต็ปโดนฆ่าเลยนะ
ผม reaction 0.1 วิอ่ะปั๊บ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 อ่ะไม่ไปไววะ
มาแล้ว
โอ้เอาเลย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  อย่าไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ตังเพียบตังเพียบตังเพียบ โอ้ย อะไรกันนี่ ขาดอีกกี่ตัวพี่ดูเราจะรู้ได้ไหม
มันไม่บอกอ่ะ
พี่ไม่นับแล้วตอนแรกอะที่
จะนับยังไงวะ
<laughs> นับไว้ไหม1 2 3 4 5อะไรก็นับไปได้รู้ว่าฆ่ากี่ตัวแล้วผมนี่ไปกลับมากี่รอบแล้วเนี่ย
บอกกูสิ โอ้ยโดนลูกซองยัดหน้า
เอาเงือบแน่พี่เงือบแน่พี่มาแล้วพี่บอกลูกโป่งมาส่งแล้วลูกโป่งสวรรค์มีดาวตกด้วย
อ้าวเสาแตกแล้ว
เอาอะไรวะ
ไม่ยังไม่แตกยังไม่แตกมาถึงโลกมันพังต้องตี
หมายถึงบาเรียแตกหรือว่า
บาเรียแตกบาเรียแตก
อ๋อ คือจะไม่มีมอนแล้วใช่ไหม
มีดิ
โอ้โห
มอนก็เกิดอยู่แหละแต่เราต้องตีเสาให้แตก
โอ้โห โอ้ยกูเหลืออีกแล้ว หยุดหยุด come on come on เออ โอ้ยมันไม่ตามคนนู้นวะมันไม่ตามในคนนี้วะ <laughs> ตามไปนู่นนักพจน์ดุน เอ้า
โอ้ยตาย
โดนแล้วโดนแล้วรถโคตรเต่า <laughs> เอาแล้วพี่เหลือมันไว้ทำไมอ่ะไม่ตีแต่แรกเอา
แสงแสง
<laughs> พี่เพิ่งมาตีเหรอหรือว่าไง
เห็ดในตัดโอ้ยตีไปตั้งสองสามรอบแล้ว
ฮะ เอ้า มันเกิดมาที่แล้วเหรอ
ถ้าเกิดบอสสุดท้ายอ่ะถ้าเราแพ้ถ้าเราตายอ่ะ
มันรีใหม่เลย
บอสมันจะหนี
อ๋อ
ใช่เราต้องมาตีเสาใหม่แต่แรก
โหดจังวะคือแบบลำบากมากกว่าจะตีแต่ละเสาเต็ดเสร็จ
ต้องมีสักสี่คนน่ะการันตี
มันต้องมีของด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่มาสี่คนเลือดมาคนละร้อย
สี่คนมาแบบทัดทุกคนก็คงไม่ไหว
เออ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแล้วเสาขวาเหลือสองเสาด้านซ้าย
เอา พี่ตีเมื่อกี้เหรอ
อืม
อุ้ยอุ้ยมีมัมมี่ด้วยพี่มีมัมมี่ โอ้ยอะไรไม่รู้เพียบเลยพี่โอ้โห หลุมศพเพียบเลย อนุสรณ์คนรุ่นหลัง ไอ้คนรุ่นก่อน ไอ้คอรัปเตอร์ตามมาอีกแล้ว ไป
เรา
เอา
อยู่เนี่ย
เดี๋ยวอะไรวะ พี่ เอาอะไรเนี่ย เออไป
ต่อให้ไปก่อนเลยอ่ะ
อันนี้นี่หว่าที่มันบัฟสามหน้า
เดี๋ยวนะไปด้านหน้าก็เจอบอสแล้วเนี่ยเจอเสาแล้วเนี่ย
ไอเนบิวล่าอะไรนี่เหรอชื่อเหมือนดาวเลยใช่จริงๆด้วยมันเป็นเอเลี่ยนไงโอ้ยอะไรสีชมพูอะไรสีชมพูมันตามมา
อืม ระวังนะ Brain Sucker ดูดหัว
บนหัว
มันจะดูดหัว
ดูดหัว เฮซักเกอร์เลยเหรอ
โอ้ยนี่ไงกูโดนแล้ว
เป็นไงพี่
พอดูดแล้วโลกจะมืดด้วยลองโดนดูดิ
ไม่โดนนะไม่โดน มันเป็นเอเลี่ยนผมบอกแล้วเป็นเอเลี่ยน
ก็ประมาณนั้นแหละประมาณเอเลี่ยน
เกมเนี่ย เอามองไม่เห็นเอามืด มืดเลย
โดนดูดหัวไง
หน้ามืดเลย
<laughs> บอกแล้วว่าระวัง
ไกลเลย อุ้ยมันยิงไปถึงนี่เลยอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พี่มันดัก
<laughs>
มันชื่อว่า Predictor พี่มันดักหน้าบ้านแหละมันอยู่บนฟาร์มพี่อ่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงจริงยังไปไม่ถึงไหนเลย
<laughs>
เออ เกมออนไลน์อ่ะ
สอง
รู้จักปะ
จาก
อืม เอ้า <laughs> เลเซอร์อะไร นั่นไง
โอ้มันนาหมดพอดี เออ
เลเซอร์
ไอตัวบินบินดูดิเลือดมันเท่าไหร่2,600ทัดจริงเท่าไหร่หก
เนี่ยแห้งเลยผมแห้งเลยผม
เครียดอ่ะเครียด
เครียด เครียด โคตรเครียดบอกเลย โอ้ย ไปตื้อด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 ื้อ เอาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ไปไหนอะ
ไม่ได้ไปไหน
ทำไมไป500 เมตรแล้วล่ะ อ๋อเจอแล้ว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  โอ้ย ไม่น่ารอดดูทรง หลบก่อนหลบก่อน เออว่ะเฮ้ยตรงนี้ปลอดภัยว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันบินทะลุแมป
ก็บอกแล้วไงว่ามอนหลังๆมันบินทะลุ
600โอ้ยมันตามผมมามันตามโอ้โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ลาก่อน โอเคเสาแตกละ
เย่
เหลือเสาสุดท้ายแล้วบอสใหญ่ก็จะออก
เกิดตรงไหนอะ เกิดตรงไหน
เกิดตรงบ้านเราอะ
เอ้า
<laughs>
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่รอดหรอก ไม่มีทางรอดหรอกแต่จะให้ดูเฉยอยากเห็นไหมล่ะ
ไม่อยากเห็นละ <laughs>
งั้นไปออกกัน แล้วเสาสุดท้ายนี้โหดสุดด้วยนะ
ฮะ
โซล่าเนี่ย
พลังงานแสงอาทิตย์
ชื่อเสาโซล่าจริงเรากด M ดูดิ
อ่ะอ๋อเป็นชื่อดาวเปล่าเกิดที่บ้านไม่เป็นไรนี่เรามีแบนเนอร์เยอะแยะป้องกันได้ใช่ไหม
พวกพี่ของคบกัน3คนยังตายอ่ะ
เอา <laughs> ทำไมมืดจังวะไม่ปักไฟหน่อยเหรอเอ้าอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
อ้วตายเลย
โอ้ดูผมนี่โอ้ดู <laughs> ตามมาติดๆอันนี้มอนธรรมดาเหรอ
ไม่ใช่มอนของโซล่า
อ๋อโห
ดูพื้นหลังดิ
background ดูดิโอ้ย
พื้นหลังมันเป็นดาวตกกันไหม เครียดเครียด
<laughs>
นี่เครียด
เอ๊ะทำไมพี่ไปเกิดข้างล่างตลอดเลย
ไม่ได้เกิดที่พี่เอาบัฟโอ้ย
เป็นไงเป็นไงทำไมเหลือ33ทำไมเหลือ 33เมื่อกี้
ถามใจตัวถามใจลองถามใจทัดดู และพวกบ้านนี้ใช้ปืนยิงไม่ไหวด้วยนะ มันสะท้อนกระสุนกลับ
ใช่อะไรอ่ะ ใช่อะไรอ่ะเหลือตายแล้วนะ โอ้ย โอ้ยจ้า ไม
มัน่ยากกับไอหนอนอ่ะโอ้ยตาย
เออ
จะมีไอหนอนอยู่เห็นไหม
ต้องจัดการมันให้ได้ก่อนอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
ต้องใช้ปืนอ่ะ ถึงต้องตายก็ต้องใช้ปืนเคลียร์หมดไวสุด <sighs> มา
เคลียร์มอนไหวผมยิงทีละ6นี่นะ จริง <laughs> เดี๋ยวเอา buff ก่อนเอา buff ก่อนผมก็มีปืนพี่สู้ๆสู้ๆ
ปืน
เฮ้ย
บัฟกระสุนุ
อะไรวะต มตามตุ้มตามอะไรวะตกใจไปนำเลย
ก็นำอยู่ตลอดเปล่าวะ
<laughs>
มาเร็วทัด
มาเร็วอะไรพี่ ได้แค่นี้เลยพี่20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอ้า โอ้โอ้ย โอ้โห
อะไรกัน
ไอตัวยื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 อ่ะมันโหดร้ายมากพี่ซุ่ม
ก็ต้องอยู่ในรัศมีพี่ดิ
พี่ซุ่มเหยอพี่ซุ่มเหยอซุ่มเหยพี่ <laughs> ซุ่มเหย
อย่าเลยพี่ก็พอเลยคือตายอะบอกคำเดียว
เออ แห้งเลยผมแห้งเลย หยุดแล้วบอกหยุดแล้วบอก มันต้องเบรกตอนกี่กิโล
ก็ดูเลยดูเลขสิ
นั่นแหละต้องพอดีพอดี เอายังเอายัง เอายังเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้เลยโอเค ไงต่อพี่ ค่อยๆเดินเหรอ
เดินไปค่อยๆเดิน
โอ้ยตังเก็บตังก่อน เดี๋ยว
ไอ้นี่โลภอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูว่ามีศพ พื้นแดงแล้วพื้นแดงแล้วพื้นหลังเปลี่ยนหยุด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 
คืออะไร พี่อะไรตามหลังมา อ้า โอ้ย <laughs> ขอเอ้ยตายแล้วใช่ปะอ้าวยัง มันมีกี่ตัววะเนี่ย
ใครตาย
ไอ้หนอนน่ะ หนอนมีกี่ร่างเนี่ยทำไมตายแล้วเกิดตายแล้วเกิด
มันเป็นมอนธรรมดามันเกิดเรื่อยๆ
ปะโถเอ้ย นี่ก็ไม่มีทางต่อสู้ได้เลยดิ
ดูเลือดพี่เร่ง ดูดซับพลังงานของโลกเห็นปะ
โอ้โห
เห็นเลือดเด้งไหม
ต้องชูมือขึ้นด้วยปะรวบรวมบอลเกนจิ
กำลังเป็นบอลเกนจิ ดูดซับพลังงานของโลกอยู่ แป๊บเลือดก็เต็มแล้วนะ
ฮะพี่
ช้าเฮ้ยเอาเลยเลยเลย
ได้จริงเปล่า เอ้ยมังกรสั้นลง
สั้นเด็กพี่เปลี่ยนของ เปลี่ยนเป็นสายปืนไม่งั้นไม่ไหว
อะไรนักหนาวเนี่ย โอ้ย โอ้โห เดี๋ยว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  พี่
กลับก่อนกลับก่อน retreat retreat
พี่พี่ลิทิตบ้า
<laughs>
โอ้ย
มีคนล้ม
ลิทิตบ้าอะไร ไงเงิม
มีคนล้มเดี๋ยว รวบรวมพลังงานกัน
โคตรเกลียดเลย
รวมกัน รวมพลังงานเพิ่มเลือดกันเดี๋ยว
โคตรเกลียดเลย โอ้ย โอ้ย มันอีกเยอะไหมเนี่ย เป็นร้อยใช่ปะ ตีเป็นร้อยอ่ะ
ไม่รู้ฆ่าไปกี่ตัวแล้ว
ผมลืมนับให้เลย
ที่ลูกกระสุนหายไปเกือบพันนัดแล้วเนี่ย
แต่ว่ายิงไปพันตัวแล้วดิ
มันนัดละตัวเลยเหรอ
<laughs> เอาหนึ่งนัดหนึ่งศพเลย <laughs> ใช่ปะ
เอ้ยเหนื่อย อย่าว่าแต่ทัดเลย
ฮะ
กูก็เหนื่อย
เอาเลย
พี่ก็เหนื่อยเนี่ย
แต่งเด้ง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 เด้งดิ้งดิ้งดิ้งแต่งเด้งแต่งเด้งแต่งเด้ง มาแล้ว วิตัวอะไรมันบินต้อนรับผมวะ เออพี่หยุดตรงนี้ดีแล้ว <laughs> จะได้กะจังหวะให้ถูก <laughs> ไม่ใช่แบบกดจะหยุดแล้วไปหยุดตรงนู้นพอดี โอ้ นี่มันโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 เดี๋ยวไปไหนไปไหนไปไหน ตามไม่ทันตามไม่ทัน แล้วหายตัวด้วยใช่ไหมเนี่ย
เสาออร่ามันพังแล้วเนี่ย
ก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ ก็แล้วแต่เลยพี่ ยิงไหม
บอส อยู่บ้านกลับบ้านกลับบ้านบอสเกิดแล้ว
เอาตรงไหนนี่ จะได้หาที่หลบถูก
บอสจะเกิดบอสจะเกิด
อุ้ย จอสั่นพี่จอสั่น จอสั่นจอสั่นหาที่หลบแป๊บหาที่หลบแป๊บ ที่หลบแป๊บ ปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัย พี่ทุบ
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยบอกเลย
เอา ทุบดินทุบดินหนีแล้ว เอาไปตาผมลายวะพี่
บอสจะเกิดแล้วบอสจะเกิดแล้วจอสั่นเนี่ยบอสเกิด
พี่ ตาผมลาย ตาผมลาย ตาลายเลย เนี่ยตาลายอ่ะ
บอสจะเกิดแล้วไง
อุ้ย หิวหิว เออพี่เขาก็ปลูกกระถางให้ผมอ่ะคืออะไรอ่ะ แบบเนี้ยเหมือนกันเนี่ย ปลูกไว้ทำอะไรเหรอ เฮ้ยโอ้โหยโอ้โหยโอ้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 ย อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่
มานี่มานี่มานี่
มันออกไม่ได้มันออกไม่ได้ ใครมันปิดประตูวะ ไม่ใช่ดิไม่มีประตูไม่มีประตู
มันไม่มีประตู
มันไม่มีประตู เดี๋ยวโอ้โห ใหญ่โคตรใหญ่เดี๋ยวมันดึงอะไรผมด้วยมันเอาอะไรใหญ่มาใส่ผมด้วยอ่ะ ปล่อยปล่อยฉันปล่อยฉันเบื่อ บ้าเอ้ย แหมนั่นก็มันอยู่คนเดียวเลยนะ <laughs> มันอยู่คนเดียวเลยนะ ใส่ใหญ่เลยใส่ใหญ่เลย
จะตายแล้วเนี่ยใส่ใหญ่เนี่ย
โอ้โหทำไงดีทำไงดีทำไงดี
ตายแล้วเนี่ย อย่าตายอย่าตายหลบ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 
เอา หลบไหนล่ะหลบไหนล่ะ <laughs> นี่เหรอ
ไปอยู่กับนางพยาบาลด้วยกดเลือดกดเลือดกดเลือดนางพยาบาล
นั่นมัน โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่ตายแล้วตายแล้วพี่
กดเลือดนางพยาบาล
ขึ้นไม่ได้มันมีตัวดักมันมีตัวดัก
เออ เนี่ยพอแพ้ปุ๊บก็
ลีเหรอ
ต้องไปตีเสาใหม่ใช่ตีเสาใหม่สี่ตัว
โอเคมาเอาใหม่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 
เฮ้ย
เฮ้ยเลยเหรอเฮ้ยเลยเหรอ
ที่ลืมว่าใช้เซตดูดเลือดแล้วมัน useless กับบอสเพราะว่ามันมี debuff ทำให้เราฮิวไม่ขึ้น
โหพี่ลืมใช่ป่ะถ้าพี่ไม่ลืมเนี่ยบอสตายไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
กูก็ตายอยู่ดี
<laughs> มาขอจิกแบนเนอร์หน่อย
โอ้
ออกไม่ได้มันออกไม่ได้ ใครมันปิดประตูวะไม่ใช่ดิไม่มีประตูไม่มีประตู
มันไม่มีประตู
มันไม่มีประตู เดี๋ยวโอ้โห ใหญ่โคตรใหญ่เดี๋ยวมันดึงอะไรผมด้วยมันเอาอะไรใหญ่ไปใส่ผมด้วยอ่ะ ปล่อย ฉันปล่อยฉันเบื่อ